คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูวิธีการโหลดกระเป๋า TP Pocket นะครับ ก่อนอื่นให้เราเลื่อนหา Play Store ก่อนเลยนะครับ ดูด้านล่างนี้นะครับ Play Store เอาไว้สำหรับในการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ตอนนี้กำลังต้องการที่จะโหลดกระเป๋า TP Pocket หรือว่ากระเป๋า Wallet ให้เราพิมพ์ค้นหานะครับ ตรงข้างล่างนี้ เราก็แตะเข้าไปเลย ค้นหาหลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้ามาพิมพ์หาตรงด้านบนตรงนี้ ช่องค้นหา TP Pocket
ขอเช็คชื่อทุกคน
พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ TP
ชายอาเต๋า
Pocket Wallet ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาเลย เมนูแรกให้เราแตะเข้าไปเลยนะครับ เป็นรูปสีฟ้าๆสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ที พี ตรงนี้แล้วเราก็กดติดตั้งเข้าไปเลย
ยาดา
กดเข้าไปแล้วก็รออีกสักระยะหนึ่ง ให้ระบบ
โอเค
โทรศัพท์ทำการโหลดนะครับ ให้เรียบร้อยก่อน ให้เราสังเกตตรงนี้นะ ตรงนี้ครับ ให้มันโหลดก่อน โหลดครบวง รอนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละครับ
สองพันยี่สิบหกชั้นจ้ะ
รอนิดหนึ่ง กรณีถ้าโหลดไม่ได้นะครับ หรือโหลดไม่สมบูรณ์ ลงแอปพลิเคชัน ที พี กระเป๋า Wallet ที พี ไม่ได้ ให้เราลบแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ หรือว่าคลิปวิดีโอ และรูปภาพต่างๆ ที่ไม่จำเป็นออกซะ เพื่อให้พื้นที่มันว่าง เวลาเราโหลดกระเป๋า Wallet ที พี มันก็จะโหลดได้สมบูรณ์และเอามาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวรอนิดหนึ่ง รอนิดหนึ่งครับผมใกล้ละ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ละ แปดสิบเจ็ด เก้าสิบ เก้าสิบสาม เก้าสิบเจ็ด โอเค หลังจากนั้นนะครับ หน้าจอก็จะแสดงหน้าถัดไป แสดงหน้าถัดไปเพื่อให้เราเปิด มันก็จะเลื่อนไปหน้าใหม่นะครับ สแกนไวรัสนิดนึง ให้เรามาดูเมนูข้างล่างตรงคำว่าเปิดตรงนี้ ตรงนี้เลย กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเสร็จ มันก็จะไป หน้าของแอปพลิเคชัน TP Pocket อยู่ หลังจากนั้นให้เรากดอนุญาตตรงนี้ เห็นไหมครับ กดอนุญาตตรงนี้ แตะไปเลย อนุญาต พออนุญาตเสร็จปุ๊บ ให้เรานะครับ แตะตรงนี้ ไม่มีบัญชี ให้เราสร้างตอนนี้เลย แตะเข้าไปเลย พอเราแตะเข้าไปนะครับ หน้าจอก็จะแสดง หน้าตรงนี้ให้เราเลือกนะครับ เลือก chain นะครับ เลือก chain ผมใช้ chain บี เอ็น บี นะครับ แล้วก็เลือก chain บี เอ็น บี ใครจะใช้ chain อื่นก็เลือก chain อื่นนะครับ อย่างเช่น Polygon อย่างเงี้ย นะครับ หรือว่า Ethereum อย่างเงี้ย อืม แต่ว่าผมต้องการเปิด ครั้งแรกเลยเป็น chain บี เอ็น บี ผมก็เลือก chain บี เอ็น บี ผมก็แตะเข้าไป แตะเข้าไปเสร็จปุ๊บ นะครับ ก็ทำการ กดเข้าไปตรงนี้ สร้างกระเป๋าเลย นะครับ ตรงนี้
ก็เป็นอันตรายแย่หรอก
ช่องแรกก็ ใส่ชื่อนิดนึง นะครับ ใส่ชื่อของเรา ช่องที่สองก็ตั้งรหัสผ่าน แปดตัวขึ้นไป ก็ถ้าจะให้ดีหน่อยปลอดภัยก็ใส่ตัวหนังสือเข้าไปด้วย นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็สัญลักษณ์อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแอดนะครับ หรือว่าเครื่องหมายเท่ากับอะไรก็ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นก็มาติ๊กตรงนี้ ติ๊กถูก แล้วก็กดสร้างกระเป๋าตรงนี้นะครับ โอเค โอเค เข้าได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ อ่านนิดนึงก็ได้ หรือไม่อ่านก็ได้ครับ เรากดตรงนี้เข้าใจไปเลย หลังจากนั้นก็ เป็นการ นะครับ บอกให้เราก็คือรับวลีกู้คืนไหมโปรดอ่านเคล็ดลับนิดนึง ให้เราก็กด ถูกไปเลย นะครับ ตรงนี้ ช่องสองคือหากฉันแชร์วลี ฉันต้องการรับผิดชอบวลีกู้คืนได้ปลอดภัยเออ แตะขั้นนี้เลย ตรงนี้ไปเลย อันนี้ หลังจากนั้นจะมองไม่เห็นนะครับ จะมองไม่เห็นวลีของเรา หลังจากเรานะครับทำการ เพิ่ม สิบสอง วลีเข้าไปในช่อง ทั้งหมดและทำการยืนยันเรียบร้อย หน้าถัดไปก็จะมาโผล่ หน้าหลักของกระเป๋า Wallet TP Pocket นะครับ ให้เราแตะ แถวนี้ก็ได้นะครับ หรือแตะที่ว่างก็ได้นะครับ เพื่อทำการ ยอมรับหรือว่าทำความเข้าใจ ของกระเป๋านิดนึง เราก็กดแตะเข้าไปเลย ครับ กดไปแตะไป หลังจากนั้นก็กดกากบาทออกเลย ตรงนี้กดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราสามารถที่จะใช้กระเป๋านะครับ TP Pocket ได้แล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนี่คือวิธีการโหลดกระเป๋า TP Pocket กระเป๋า Wallet Cryptocurrency นะครับ ขอบคุณมากครับ